สุดอลังน่าเกรงขามมาก บ้านเจนนี่มีพญานาคาสีขาวอยู่กลางบ้าน พร้อมเข้าอยู่แล้วสำหรับบ้านหรูหลังใหม่ที่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณทุ่มเงินกว่า 100 ล้านบาท จากน้ำพักน้ำแรงล่าสุดสร้างความฮือฮาไม่น้อย เมื่อเธอถือฤกษ์ดีทำพิธีบวงสรวงรูปปั้นพญานาคองค์ใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านอย่างสง่างามกลางบ้าน เติมเต็มความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านหลังงาม ซึ่งเจนนี่ก็เป็นสาวสมัยใหม่ที่เรียกได้ว่ามีความเป็นฝรั่งอยู่ในตัวเยอะมาก เกิดเมืองนอกเติบโตที่เมืองนอกแต่กลับเชื่อเรื่องพญานาคหมดใจ เธอบอกไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก
เจนจะเป็นคนที่ไม่ใช่ไม่เชื่อไม่ได้ลบหลู่นะ แต่ว่าที่มันไม่เห็นกับตา เจนไม่มีวันเชื่อเลยแม้แต่นิดเดียว
เวลาเจนนี่รำถวายแต่ละทีก็กลายเป็นกระแส เพราะลีลาท่าทางเหมือนถูกสะกด สวยและมีพลังมีเสน่ห์เกินต้าน โดยเหตุผลที่เจนนี่ตัดสินใจทุบบ้านหลังเก่าที่มีอายุกว่า 10 ปีทิ้งเพื่อสร้างบ้านหลังใหม่แทน ก็เพราะอยากให้เป็นของขวัญแก่ตนเองและลูกสาวน้องโนล่า ซึ่งแต่ละมุมก็ตระการตาไม่เบา ดีไซน์สวยดูหรูหรา มีความคุมโทนสีขาวสว่างตา อบอุ่นน่าอยู่มาก ที่ทุ่มเทกับบ้านขนาดนี้ก็เพราะเจนนี่เธอเป็นคนติดบ้าน เรียกได้ว่าอบอุ่นสุดๆ นอกจากความสวยของบ้านแล้วที่มากไปกว่านั้นก็คือความสวยของเจ้าของนี่แหละ ที่น่าสะดุดตาสะดุดใจเป็นที่สุดวัย 43 ปีแล้ว แต่บอกเลยว่าคุณแม่ยังสวยหน้าใสเหมือนเดิม แถมร่างทองของแม่เจนนี่ก็จึ้งมากๆ
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้
นี่แหละเพียวบาง LS ที่แท้ทรูไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมาใส่ก็ชวนมองไปหมด สมกับที่เจนนี่ดูแลตัวเองมาเป็นอย่างดี ทั้งเรื่องการกินและการออกกำลังกายต้องยกให้เธอจริงๆ ขึ้นแทนไม้สาวพราวเสน่ห์ที่ยังเนื้อหอมไม่ซาง มีหนุ่มๆมาลายล้อมขายขนมจีบ แต่เจนนี่ก็ปฏิเสธแบบเลิศๆ ยังไม่พร้อมมีใครขอใช้เวลาไปกับการทำงานและดูแลลูกสาวที่กำลังน่ารักดีกว่า ถึงแม้เจนนี่และมิกกี้จะสิ้นสุดความเป็นสามีภรรยา แต่ทั้งคู่ก็ยังเป็นทีมเวิร์คคอย support ความสุขของลูกสาว ยกให้น้องโนล่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต อย่างโมเมนต์วันเกิดครบรอบ 5 ขวบของน้องโนล่า ก็ได้เห็นเจนนี่และมิกกี้ร้องเพลง เป่าเค้กด้วยกันดูแล้วก็อบอุ่นหัวใจมาก เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าเจนนี่ในเวอร์ชันนี้เธอนิ่งและสงบมาก กิจกรรมยามว่างของเธอก็เป็นการนั่งสมาธิเข้าหาธรรมะ สวยและสง่างามจากจิตใจออกมาเลย ที่ผ่านมาเจนนี่ก็ผ่านมรสุมชีวิตมาไม่น้อยโดยเฉพาะเรื่องความรัก ที่ไม่ค่อยจะ lucky สักเท่าไหร่ แต่เธอก็ don't care เดินหน้าใช้ชีวิตต่อไป มีลูกสาวเป็นแรงใจขนาดเดียวกันก็มีเพื่อนๆ อย่างแก๊งนางฟ้าที่คอยเคียงข้างเจนนี่ในทุกสถานการณ์ อย่างนานาไรบีนาเพื่อนรักเพื่อนแท้ที่แค่มองตาก็รู้ใจกันแล้ว หรือจะเป็นมัมพลอยล่าสุดก็ได้เห็นสองสาวเผยภาพความสนิท กับมิตรภาพยาวนานที่แม้จะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ แต่ทุกครั้งที่ได้เจอกันสองสาวก็ม่วนจอยตลอดทำเอา FC พากันจิ้นอยากเห็นเจนนี่เล่นละครประกบคู่พลอยสักเรื่อง เคมียูริฟุ้งกระจายมากวอนผู้จัดสนอง need แฟนคลับทีค่ะ
แค่มายิ้มได้ไหม ถ้าเธอไม่ได้จริงจังเลิกน่ารักเพราะฉันกำลังจะไว้วันขอได้ไหม